พิกัดจุดที่พบเด็กในถ้ำโถงที่ 9 ที่เรารู้จักกัน2กิโล315 เมตรจะอยู่ตรงดั้งจมูกพอดีครับ ทหารไปค้นหาปล่องโพงรวมถึงไปขุดเจาะปล่องโพงครับ ต้องเจาะลงไปลึกถึง 600 เมตร ถึงจะเป็นพิกัดที่พบเด็กครับ ดังนั้นการค้นหาปล่องโพงหรือขุดเจาะปล่องโพงถึงแทบเป็นไปไม่ได้ครับทางอุทยานเราก็เบี่ยงเบนทางน้ำช่วงนี้ครับช่วงดอยผาหมีก็คือห้วยน้ำดั้นครับตั้งแต่ซอย 10 ลงมาแถวศูนย์บำบัดยาถ้าเข้าไปสุดถ้ำหลวงจะหยุดอยู่แถวกิ่วคอนางครับนี่คือศูนย์รวมน้ำทั้งหมดเพราะลักษณะมันจะเป็นหุบครับนะฮะไม่ว่าอิทธิพลน้ำจากดอยผาฮีแล้วน้ำท้ายถ้ำที่ผมบอกว่าเยอะมากครับเราก็ไปเบี่ยงเบนทางน้ำกันที่นี่ครับแต่เนื่องจากน้ำมันเยอะครับก็เลยทำไม่ค่อยสำเร็จครับที่น้ำท้ายถ้ำจะมาสำเร็จช่วงนี้ครับได้ชาวบ้านจิตอาสาได้เจ้าหน้าที่อุทยานรวมถึงพี่น้องทหารไปช่วยกันครับและบริษัทเอกชนนะครับที่เป็นคู่แข่งการค้ากันเขาลืมทุกอย่างครับเดินทางมาช่วยเหลือเด็กติดถ้ำครับนี่คือความสามัคคีที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์กู้ภัยครับดอยนางนอนครับครับเจ้านาย ด้านหลังก็จะเป็นรูปภาพเดอะฮีโร่ของอาจารย์เฉลิมใจต่างๆให้นักท่องเที่ยวหรือให้คณะบุคคลสำคัญเนี่ยมันจะไม่สูญเปล่าครับ
เมื่อวันอาทิตย์ก็1,600ค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงวันธรรมดาก็จะประมาณ500-600ค่ะ
ที่นี่จะเยอะเยอะ
ปีที่แล้ว แสนกว่าคนเพราะว่าเรามีตั้งแต่เมษาเพราะมีสินค้า
อันนี้เตรียมการเตรียม
ไปหามาอุ่มปีไปนี่
ในสำนักพยานกำลังส่งไปตรวจสอบนะครับ
ความเสียสละความรักความสามัคคีที่เกิดขึ้นที่นี่จากคนทั่วโลกครับ สิ่งเหล่านี้คือคุณงามความดีที่เกิดขึ้นครับเพราะว่า น้ำปรากฏว่าน้ำตัวนั้นมาปิดหน้าเด็กแล้วไล่เด็กเข้าไปในส่วนลึกเรื่อยๆทำให้เราค้นหาเจอทันทีครับ แล้วหลังสุดเนี่ยถ้ำหลวงปัจจุบันเนี่ยมีความยาวระดับ4ของเมืองไทยครับ ยาวถึง 11 กิโล147 เมตรครับอันดับ 4 ของเมืองไทย นะครับน้ำท้ายถ้ำที่บริเวณกิ่วคอนางทุกอย่างจะเดินทางออกมาช่วงเดือนกรกฎาคมครับ นะฮะ
นี่ถ้าเป็นช่วงน้ำตรงนี้จะท่วมนะ
ท่วมหมดครับเจ้านายวันที่น้ำทะลักเนี่ยวันนั้นในเหตุการณ์เด็กติดถ้ำสูงประมาณหน้าอกข้าพเจ้าครับ1.20 เมตรแต่ปีที่ผ่านมาเนื่องจากระวังศีรษะนะครับเจ้านาย กายภาพท่านระวังศีรษะนะครับ อ๋อต้องเป็นท่อเก่าครับที่ใช้สูบน้ำในเหตุการณ์ครับ
ไกลไวเหลือเกิน
นะฮะ
ระวังลื่นนะ
ส่วนสายไฟจะอยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้ระวังศีรษะนะครับเจ้านาย ซ้ายมือถ้าเนื่องจากระดับน้ำแถวนี้สูงครับ อีกนิดนึงครับเจ้านายจะถึงโถงที่หนึ่ง
แขน ไม่ต้องใส่แล้วไหน
ขออนุญาตรายงานเจ้านายนะครับเนื่องจากอยู่ในเหตุการณ์กู้ภัยและกลับมาทำงานที่อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเตรียมการอยู่ใน เป็นลูกน้องของหัวหน้าลูกสารบริษัทครับเนื่องจากอยู่ในเหตุการณ์ครับที่นี่คือแผนที่ฉบับย่อของถ้ำหลวงแผนที่ในเหตุการณ์2กิโล315เมตรเนื่องจากถ้ำหลวงแผนที่ขนาดใหญ่ก็ต้องยาวถึง11กิโลครับ โถงที่1นี่คือจุดเริ่มดำน้ำแรกในเหตุการณ์ครับเปลี่ยนอุปกรณ์ดำน้ำแล้วลงดำข้างหน้านี่ครับนะฮะ เข้ามา 1,600 เมตรจะพบ3แยกครับนี่คือดอยผาหมีครับ ใบหน้าของแม่นางนอนถูกเรียกว่าดอยจ้องสูงที่สุดของอำเภอแม่สายครับ 1,341 เมตรครับเส้นผมและปลายเส้นผมคือดอยผาหมีจะมีอยู่หนึ่งห้วยเรียกว่าห้วยน้ำดั้นมันเชื่อมกับในถ้ำหลวงครับนะทุกหน้าฝนน้ำจะมาครับแต่วันนั้นน้องเข้าไป 23 มิถุนาแล้วนะกระทะร้อนแค่ไหนก็มีน้ำเขาลังเลตรงนี้ครับก่อนให้ลงคะแนนเสียงกันโดยโค้ชเอกเสียงข้างมาก 23 มิถุนายน 2561 บอกไปต่อเป็นประวัติศาสตร์โลกทันทีครับในวันนั้นปรากฏว่าน้องกลับมาไม่ทันน้ำตัวนี้ครับมาปิดน้องแล้วน้ำเส้นนี้ไม่ได้มาแค่น้ำมันเอาทรายมาด้วยอุดเต็มที่3แยกเลยครับหลังภาพผู้ชายคนนี้ดังนั้นต้องพึ่งหน่วยซีลของเราครับใช้แฉลงทะลวงทรายแล้วพบนะฮะถูกเรียกว่ากิ่วคอนางน้ำท้ายถ้ำปริมาณเยอะมากครับปัจจุบันเนี่ยครับน้ำท้ายถ้ำก็ยังมีอยู่นั่นถูกเรียกว่าน้ำชั้นบาดาลครับ น้ำทั้งหมดจะเดินทางออกมาครับช่วงเดือนกรกฎาคมครับนะฮะน้องจะขึ้นที่สูงทันทีครับนี่ถูกเรียกว่าเนินนมสาวโถงที่ 9 ที่พบเด็กในถ้ำครับ2กิโล315 เมตรน้องหนีตายขึ้นที่สูงครับนะครับ เราถึงจำเป็นต้องเชิญนักดำน้ำครับจากต่างชาติมาซึ่งเป็นนักดำน้ำถ้ำทีมแรกที่มาก็คือจอห์นวาลเดนลิสแตนตันและล็อบฮาร์เปอร์ครับ2ใน 3 คนพบเด็กติดถ้ำครับที่เนินนมสาวครับ ปรากฏว่ามีหนึ่ง story ขอสั้นๆครับเจ้านายพัทยาบีชลักษณะเหมือนหาดพัทยาประเทศไทยครับทุกหน้าร้อนผมไปสำรวจถ้ำกับมิสเตอร์เวิร์นครับจะมีลมกรรโชกแรงผมนี่กระจุยเลยครับแสดงว่ามีช่องลมครับแล้วเราคิดว่าเด็กอยู่ที่นี่วันที่ 1 กรกฎาคมครับจอห์นกับลิสแตนตันนำถึงที่นี่แล้วไม่พบเด็กครับ2กิโลจากปากถ้ำ ท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์เองครับ ต้องมาไหว้เจ้าแม่นางนอนเพื่อขอให้พบน้องแล้วเป็นศพก็ยังดีครับนะฮะเพราะว่ามันผ่านไป9วันเราคิดว่าเด็กตายครับพวกเราไม่กินข้าว7วันหมายถึงอาจเสียชีวิตได้ เรารู้ข้อมูลว่าเด็กมีนาฬิกาครับเรารู้ข้อมูลว่าหนึ่งในหมูป่าที่ป่วยครับเขาป่วยเป็นไทรอยด์ในเหตุการณ์นั่นคือน้องมาร์คครับเขาได้ออกคนสุดท้ายแล้วน้ำหนักเหลือเพียงแค่20ต้นๆครับจาก50กว่าโลหนังหุ้มกระดูกครับปรากฏว่าครับ9วันไม่พบเด็กแล้วจอนกับริกดำถึงที่นี่ครับวันนั้นผมเครียดมากผมได้พบ ปรากฏว่าครับสิ่งที่ผมเครียดก็คือถ้าน้องมาร์คเราก็ไม่รู้ว่าเขาติดอยู่ข้างหน้าดีถ้าน้องมาร์คเขาป่วยแล้วเขาตายคนแรก ที่เหลือจะกินเขาไหมครับนั่นคือสิ่งที่คนในเหตุการณ์คิดครับนะผมถึงเครียดปรากฏว่าครับโค้ชเอกมาออกสารคดี Netflix ครับและผมได้ดูครับตายครับถ้าตายไปก็โดนกินนี่คือกุศโลบายที่โค้ชเอกเขาหลอกน้องในคืนนั้นแล้วจอห์นวาเดนดำถึงพัทยาบีชเขาบอกผมและมิสเตอร์เวิร์นว่าปีนไปบนยอดโถงปลดอุปกรณ์ดำน้ำออกจากตัวเองครับถ้ามีอะไรตายในถ้ำคือมันจะเหม็นมากๆเขาเช็ค smell test ในวันนั้นแล้วปรากฏว่าไม่มีกลิ่นครับนี่คือสาเหตุทำให้จอห์นกับริกดำต่อครับแล้วระหว่างดำน้ำไปมุดช่องคานครับใช้เวลา10วันครับพบเด็กในถ้ำก็พระเจ้าเชื่อว่าสิ่งที่เขารอดคือแรงศรัทธาจากทุกคนทั่วโลกครับเวลาเราดูข่าวครับกลับบ้านเถอะลูกมีการสวดมนต์จากทุกศาสนาครับพระสันตะปาปาอ้อนวอนต่อพระเจ้าให้เด็กรอดการช่วยเหลือเด็กถ้ำ 23 มิถุนายนจนถึง 10 กรกฎาคมเกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเตรียมการครับเกิดขึ้นที่ประเทศไทยใช้เวลา 18 วันครับคุณงามความดีและสิ่งเหล่านี้ครับความรักความสามัคคีความเสียสละครับของทุกคนในโลกจะไม่สูญเปล่าครับ
เอ๊ะทำไมไทรอยด์คนที่เป็นไทรอยด์เอาไว้สุดท้ายเพราะอะไร
ครับขอบคุณครับที่ถามครับเจ้านายตอนนั้นครับเรามีนายแพทย์ภาคโลหะชุนครับและออกครับหน้ากากของหน้ากาก full face mask หน้ากากแบบดำน้ำนะครับแบบเต็มของน้องมาร์คหายากมาก เขาเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกครับนะครับ ส่วนที่2ก็คือ 2561 มีฟุตบอลโลกครับไม่ได้ดูสักคู่ฮะสปอนเซอร์เจ๊งครับนะฮะเราดูแต่หมูป่าดังนั้นการให้คุณหมอภาคไปเลือกเด็กที่สุขภาพดีที่สุดและแข็งแรงที่สุดออกมาก่อน4คนเป็นเรื่องของขวัญและกำลังใจครับลดอัตราการเสี่ยงครับ8 กรกฎาคมโดยการแรกของจ่าแซมในวันที่6 กรกฎาคมช่วงตี 2เสียชีวิตตรงนี้ครับตรงนี้ถูกเรียกว่านครบาดาล แซมเสียชีวิตครับ7 กรกฎาคมวางแผนดำน้ำใหญ่และทุกภารกิจให้ถูกยกเลิกให้เหลือภารกิจเดียวคือดำน้ำเอาน้องออก8 กรกฎาคมให้พี่หมอภาคไปเลือกเด็กครับที่สุขภาพดีที่สุด ออกมาครับ4คนแรกครับแล้วรอดจริงๆครับเป็นเรื่องของขวัญและกำลังใจผมเชื่อว่าเฮกันทั่วโลกครับทำนิดหน่อยครับเพื่อเอาน้องออกมาอีก4คน10 กรกฎาคมถูกเรียกว่าชุดดราม่าครับ5คนสุดท้ายครับน้องมาร์คจำเป็นต้องออกคนสุดท้ายครับในวันที่10 กรกฎาคมครับ
ครบรอบ5 ปีเอ้ยครบรอบแต่ละปีเนี่ยเราจัดวันไหน
จับช่วงแรกๆนี่จะจัดวันที่ 23 เลยครับ
วันที่ 10
23 มิถุนาวันที่น้องเข้าไปติดอยู่ในถ้ำ
แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนใหม่
ครับ
เราจะไปจัดในวันที่สำเร็จ 100% วันที่ 10 กรกฎาคม ไม่มีความบังเอิญ
ครับ
ทุกอย่างไม่มีความบังเอิญ
ล็อกอยู่ครับ2ชั้นครับ
ระวังนะลูกลึกมาก
โอ้
ไปคนเดียวเลยไม่มีใครจับเลย มีการสำรวจไปเยอะแล้วก็ถ้ำสวยๆในเมืองไทยเยอะมากเพียงแต่ว่าณตอนนี้ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องถ้ำเรายังมีน้อยแล้วก็การรวบรวมข้อมูลของถ้ำในประเทศไทยเนี่ย ยังมีน้อยอยู่ ถ้ำที่สวยๆงามๆเนี่ยมีหลายๆถ้ำมากที่น่าเที่ยวแล้วก็น่าสนใจเพียงแต่ว่า ค่านิยมของนักท่องเที่ยวในการเที่ยวถ้ำเนี่ยยังน้อย เพราะฉะนั้นถ้าเราพยายามที่ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ให้เห็นถึงความสวยงามเห็นถึง ความเป็นมาของถ้ำ ผมว่ามันก็จะให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการท่องเที่ยว ประสบความสำเร็จในการที่จะ ทำงานได้ครบสมบูรณ์แบบ 100% ในวันที่ 10 กรกฎาคม แล้วก็มีการประชุมถ้ำแห่งชาติด้วย
อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเตรียมการครับจะมีการจัดงานนะครับในวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 นะครับครบรอบ 5 ปีการช่วยชีวิต 13 หมูป่าอะคาเดมี่นะครับเราจะมีการประชุมนะครับคณะกรรมการถ้ำแห่งชาติที่นี่ด้วย ในวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับจะเป็นวันสุดท้ายที่นำ 13 หมูป่าออกมาถือว่าเป็นวันแห่งความประสบความสำเร็จครับจากการเสียสละความรักความสามัคคีของคนทั่วโลกนะครับที่เกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเตรียมการครับนะครับขณะนี้นะครับผมอยู่กับนะครับท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาตินะครับและท่านผอ.สำนักนะครับพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 นะครับขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับและนักท่องเที่ยวนะครับที่สนใจนะครับมาพบกันในงานนะครับในวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 นะครับขอบพระคุณมากครับ